แทงน้ำของเรานะครับผมก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ชุดนี้ก็แปลกตานะครับสำหรับ ท่านผู้ชมนะครับที่ยังไม่เคยเห็นนะครับผมเป็น ตัวเสานะครับ3นิ้ว แบบ มาตรฐานนะครับแล้วก็ เหล็กนะครับผมรับประกันนะครับ ความทนทานแน่นอนนะครับเพราะว่าตัวนี้จะเป็นเหล็กแป๊บสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมพบกันอีกแล้วนะครับ กับ น๊อต โซล่าเซลล์ วันนี้นะครับผมจะพา พี่น้องนะครับ FC มาดูนะครับ การทำงานของปั๊มน้ำโซล่าเซลล์นะครับในช่วง 16 นาฬิกานะครับ 4 โมงเย็นนะครับผมน้ำก็ยังไหลเต็มท่อเหมือนเดิมนะครับ เราควรเลือกปั๊มแบบไหนนะครับให้มันไหลดีนะครับแล้วก็เหมาะสมกับบ่อบาดาลของเรานะครับ บ่อนี้นะครับทางร้านของเราเป็นคนมาเจาะนะครับ เจาะเองกับมือนะครับกว่าจะได้แต่ละบ่อนะครับผมค่อนข้างยากนะครับพื้นที่โหดๆนะครับ เป็นพื้นที่โซนเขาใหญ่นะครับผมอยู่ที่ปากช่องนะครับจังหวัดนครราชสีมา นะครับเราทำการเจาะไปทั้งหมดด้วยกัน5รูนะครับไม่ได้น้ำ4รูนะครับมาได้รูที่5นะครับ เป็นพื้นที่มีน้ำนะครับแต่ว่า หินภูเขานะครับเวลาเจาะไปนะครับมันจะร่วงมันจะไหลนะครับผมระหว่างตอนเจาะนะครับก็เลยลงท่อไม่ได้นะครับ พบน้ำทุกรูแต่ว่ามาได้บ่อนี้นะครับเราเปิดหน้าดินไปที่10นิ้วนะครับแล้วก็ลง เป็นสเปคท่อ6x4นะครับไปจนถึงก้นบ่อบาดาลนะครับ4นิ้ว ตอนนี้ก็กำลังเทสน้ำนะครับ เทสน้ำแล้วก็วางแผ่นโซลาร์เซลล์นะครับไว้กับพื้น เพราะว่าเราได้มาติดตั้งแทงน้ำด้วยนะครับผม นู่นครับแทงน้ำ กำลัง ประกอบนะครับในส่วนของฐานนะครับผมพรุ่งนี้ก็ ซีแพคนะครับจะมาเทนะครับ ฐานก็จะเป็น แบบมาตรฐานนะครับเทคานวางเพจนะครับแล้วก็เทพื้นนะครับ เพื่อเพิ่มความแน่นหนานะครับแล้วก็อยู่กับเราได้นานนะครับผม ส่วนตัว โครงสร้างแท้งนะครับเป็นเหล็กแป๊บน้ำนะครับแป๊บน้ำกัลวาไนท์ แล้วชุดนี้นะครับลูกค้าจะ ทาสีด้วยนะครับผมทาสีนะครับ เป็นสีเทานะครับ แล้วก็แท้งน้ำนะครับ4ใบนะครับเป็นแท้งน้ำ3 ผลิตนะครับกันตะไคร่น้ำแกนิกอย่างดีนะครับผมจาก แบรนด์บริษัทน๊อตบ้านนานะครับผมหรือว่าแบรนด์บริษัทน๊อตโซล่าเซลล์นะครับของเราเองนะครับ นี่ครับ ประกันนะครับผมประกันยาวนานถึง12ปีนะครับ ถังรั่วถัง ไม่ได้มาตรฐานนะครับเราเปลี่ยนให้ฟรีเลยนะครับสำหรับตัวถังนะครับมั่นใจนะครับในการผลิต ของเรานะครับ ตอนนี้แดด4 โมงเย็นนะครับน้ำก็ยังทำงานดีปกตินะครับเพราะว่าเราเลือกสเปคตัวนี้นะครับ เป็นตัว 2,200 วัตต์ DC นะครับ3แรงด้วยกันนะครับ เฮดนะครับเฮดค่อนข้างสูงนะครับ175สามารถหย่อนแนวดิ่งนะครับได้ถึง175 เมตรนะครับผม ตอนนี้เราหย่อนท่อไปทั้งหมดด้วยกัน80 เมตรนะครับ เพราะว่าเฮดเหลือสูงนะครับเฮดเหลือเยอะก็เลยทำงานนะครับ เป็นท่อน้ำออกนิ้วครึ่งนะครับ ใช้แผง mono นะครับ8แผง mono half cell นะครับ เรา test น้ำกันทั้งวันนะครับดูว่าน้ำจะขาดหรือเปล่านะครับ test ให้ใสนะครับให้บ่อโล่ง แล้วก็ตวงนะครับตวงใส่แท้งไว้อาบตอนเย็น นี่ครับทำก๊อกแล้วก็บอลวาล์วไว้อย่าง ดีเลยนะครับเดี๋ยวตอนเย็นจะไม่มีน้ำอาบ <laughs> นี่ครับสำหรับพี่น้องนะครับที่จะ เลือกนะครับ อยากให้ปั๊มน้ำของเราไหลดีนะครับในตอนช่วงเย็นนะครับควรเลือก เฮดที่สูงนะครับแล้วก็แผงโซล่าเซลล์นะครับให้ถึงนะครับ สมมุติว่าปั๊ม2แรงนะครับ พิกัดของ ที่จะใส่แผงได้นะครับผมก็คือ8แผงนะครับการทำงานของตัวปั๊มก็3แผงขึ้นไปนะครับ แต่ถ้าเราใส่4แผงนะครับมันก็อาจจะ ไหลในช่วงมีแดดนะครับแต่ว่าตอนช่วงเย็นๆแบบนี้นะครับอาจจะแผ่วหรือว่าอาจจะหยุดเลยนะครับ แล้วก็ระดับน้ำที่จับอยู่ของบ่อบาดาลนะครับค่อนข้างลึกนะครับเราก็เลือกเฮดที่สูงๆใบพัดเยอะนะครับ แต่ก็ต้องเผื่อนะครับ เวลาแดดดีนะครับผมน้ำที่จะกิน ที่จะไหลนะครับผมที่จะไหลออกมาจากปากท่ออาจจะน้อยกว่าตัวเฮดต่ำนะครับ เราก็เลือกให้เหมาะสมนะครับผม นี่ครับ แดด4 โมงเย็นก็ยังทำงานดีนะครับ ส่วน ตัวฐานนะครับตัวฐานตัวนี้ เราถักเหล็กอย่างแข็งแรงนะครับ แข็งแรงเลยนะครับสำหรับพี่น้องท่านใดที่ชอบความมาตรฐานนะครับต้อง แบบนี้เลยนะครับเทคานวางเพจเพื่อจะป้องกันเหล็กนะครับ ขึ้นสนิม แล้วก็ด้านล่างนะครับลูกค้าจะ กั้นห้องนะครับกั้นห้องเพื่อจะ เก็บของนะครับ ใต้แทงน้ำ นะครับ เราจะวางถังทั้งหมดด้วยกัน4ใบนะครับ แล้วด้านบนแท้งจะ เป็นตัวโซล่าเซลล์นะครับ เป็นตัวโซล่าเซลล์ทั้งหมดนะครับ8แผง เดี๋ยวมารอติดตามรับชมนะครับผมชุดนี้อลังการงานสร้างเลยนะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับให้กับพี่น้องนะครับอยากทำแทงค์น้ำ อยากจะมีน้ำนะครับเก็บไว้ใช้ตอนกลางคืนนะครับ ใส่ตัวบ้านหรือว่าในสวนเกษตรนะครับ แทงน้ำของเรานะครับผมก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ชุดนี้ก็แปลกตานะครับสำหรับ ท่านผู้ชมนะครับที่ยังไม่เคยเห็นนะครับผมเป็น ตัวเสานะครับ3นิ้ว แบบ มาตรฐานนะครับ แล้วก็เหล็กนะครับ ผมรับประกันนะครับ ความทนทานแน่นอนนะครับ เพราะว่าตัวนี้จะเป็นเหล็กแป๊บน้ำนะครับ ผม กันสนิมนะครับ แป๊บน้ำกัมวาไนท์ เราก็ถักนะครับในส่วนของโครงสร้าง ก็คงไม่นานนะครับ เดี๋ยวจะได้ตั้งนะครับ ผม พอเวลาตั้งแล้วก็จะสูงมากนะครับ 6 เมตรเต็มนะครับ ตัวตูดถังนะครับ เราจะต่อ ขึ้นไปอีก2เมตร50นะครับ เป็นหลังคาโซล่าเซลล์นะครับผม นี่ครับรอบวิวทิวทัศน์นะครับ อยู่ติดกับภูเขา ถือว่าน่าอยู่นะครับ แล้วก็สวยงามนะครับ เหมาะกับการทำเกษตร นี่ครับ วันนี้ก็มาเจอกันหลายทีมงานนะครับ ผมเป็นทีมงานรถ ขุดโคกหนองนานะครับ ทีมงาน โรย ขี้วัวนะครับ ผมแล้วก็ผงขาวนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเขาคงจะมาปูฟางนะครับ รอบบริเวณ สระตรงนี้นะครับ ผมพื้นที่เยอะมากนะครับ ลงไปถึงด้านล่างนู่นนะครับ เป็นโคกหนองนาโมเดลนะครับ ผม โอเคนะครับ ผมสำหรับวันนี้พาพี่น้องท่านผู้ชมนะครับ มารับชมโดยประมาณนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ผมการติดตามนะครับ แล้วก็ ถ้าชอบนะครับ ก็กดไลค์กดแชร์ได้เลยนะครับ ผมสำหรับ พี่น้องท่านใดนะครับ อยากสนใจนะครับ เบอร์โทรติดต่อ 0802794699 นะครับร้านนอตโซลาเซลล์นะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับ เรามารับชมกันนะครับ เราจะถ่ายทอดเป็นระยะระยะนะครับ ให้กับ ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับ ผมสำหรับคลิปนี้วันนี้สวัสดีครับ